วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน
สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็คือการแจก wallet ฟรีประจำวันนะคะ ใครที่ ใครที่ไม่เคยได้เลยก็เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย วันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบต่อเนื่องก็ วันที่เท่าไหร่วันนี้ ยี่สิบใช่ป่ะ เออ วันนี้วันที่ยี่สิบ ก็เดี๋ยวรอสิ้นเดือนละกัน สิ้นเดือนเดี๋ยวหนูจะแจกให้มันเยอะกว่านี้ เดือนหนึ่งจะพยายามแจกให้ได้เดือนละครั้ง ยังไงก็ เออ <laughs> กดติดตามไว้นะคะ ส่วนใครที่ไม่เคยแบบได้เลยก็เอาใจช่วยจริงๆ ส่วนใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็ กดติดตามช่องไว้หรือไปดูหน้าโปรไฟล์ช่องนะคะ เพราะว่าจะแนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์ฟรีนะ ฟรีจริงๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องแนะนำเพื่อน ใครอยากได้เงินฟรีก็ ก็ ก็กดติดตามไว้นะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ใครดูจบแล้วก็มารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ